สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อวันนี้เรานำเสนอเมนูสำหรับคนที่ชอบทานอาหารรสชาติจัดนั่นก็คือเมนู
ผัดมาม่าปลากระป๋องสูตรแบบฉบับ
ปากระเบิดนั่นเองวิธีขั้นตอนการทำยังไงไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกใส่ในส่วนของตัวพริกกระเทียมแล้วก็ในส่วนของตัวพริกแห้งที่เราตำไว้ใส่ลงกระทะได้เลยครับเพิ่มระดับเลเวลความเผ็ดด้วยการใส่พริกเผาจำนวน1ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำพริกหม่าล่าจีนอีก1ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นให้เราผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากันได้เลยนะครับ ปล่อยให้เขาเดือดทิ้งไว้สักพักนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อไม่ให้ในส่วนของตัวพริกเขาแห้งจนเกินไปใส่ปลากระป๋องเข้าไปได้เลยนะครับจำนวน1กระป๋องใส่ไปทั้งเนื้อปลาแล้วก็ซอสนะครับทั้ง2อย่างใส่ไปพร้อมกันเลย ผัดในส่วนของตัวปลากระป๋องแล้วก็ในส่วนของตัวพริกที่เราผัดไว้เนี่ยให้เขาเข้ากันครับ ใส่พริกเผาที่แถมมาในมาม่าจำนวนทั้งหมด2ซองครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับเพื่อรสชาติเนี่ยจะได้มีความเข้มข้นยิ่งขึ้น รวมถึงผงเครื่องปรุงที่อยู่ในซองมาม่าด้วยนะครับใส่ไปทั้งหมดไปพร้อมๆกันเลยครับ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากันเลยนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเดือด หลังจากนั้นตามด้วยเส้นมาม่าจำนวน2ซองที่ทำการต้มไว้แล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากันได้เลยนะครับ ตามด้วยไข่ไก่จำนวน1ฟองครับ ปล่อยไว้พอไข่ขาวเริ่มสุกก็ให้เราใช้ตะหลิวขยี้ในส่วนของตัวไข่ขาวกับไข่แดงให้เขาแตกออกเป็นก้อนๆได้เลยครับ ทำการผัดทุกอย่างให้เขาเข้ากันได้เลยครับตามด้วยการใส่ในส่วนของตัวผักกวางตุ้งครับ สังเกตดูในส่วนของตัวผักกวางตุ้งถ้าเขาเริ่มสลดก็แสดงว่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยการใส่ใบกระเพรานะครับจะเป็นการเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อนให้กับเมนูนี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการปิดไฟตักลงใส่จานได้เลยครับ และนี่ก็คือเมนูมาม่าปลากระป๋องปากระเบิดบอกเลยว่าสำหรับสูตรนี้คนที่ชอบทานอาหารรสชาติเผ็ดร้อนรสชาติจัดจ้านถูกใจอย่างแน่นอนครับท้ายด้วยการโรยหน้าเพิ่มความน่าทานให้กับเมนูนี้ด้วยการโรยด้วยใบกระเพราสดๆแล้วก็ในส่วนของตัวพริกแห้ง แค่นั้นยังไม่พอนะครับเราจะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนด้วยการโรยหน้าด้วยพริกไทยป่นเป็นอันดับสุดท้าย ใครที่ชอบทานอาหารรสชาติจัดจ้านรสชาติเผ็ดร้อนบอกเลยว่าเมนูนี้ถูกใจอย่างแน่นอนครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้แล้วก็วิธีขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองนำเมนูนี้ไปทดลองทำทานกันดูนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปเมนูอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับหากกลัวลืมวิธีขั้นตอนการทำสามารถแชร์คลิปวิดีโอนี้ไว้ที่หน้าเฟซของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ